สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเก็บน้อยหน่าครั่งสีม่วงนะคะ พอเข้ามาดูอะค่ะ ปรากฏว่า โดนกระรอกอะค่ะ กินไปเรียบร้อยแล้วอะค่ะ เนี่ยค่ะ หลักฐานโดนกัดแทะไปหมดเลยค่ะ ถุงตาข่ายที่ห่อไว้ค่ะ ก็คือขาดหมดเลยนะคะ เขากัดถุงตาข่ายขาดหมด แล้วก็ เข้าไปกินน้อยหน่าค่ะ ถึงข้างในถุงเลยค่ะ บางผลนะคะ เขาร่วงคาถุงอะค่ะ บางผลเขาก็ร่วงลงพื้น ถุงที่ห่อไว้ค่ะ ขาดหมดเลยค่ะ นี่คือสภาพค่ะ ตอนเช้าอะค่ะ ตื่นมาก็ต้องเข้ามาดูอะค่ะ เลิกงานตอนเย็นอีก ก็ต้องเข้ามาดูค่ะ เพราะว่าไม่ทันเขาอะค่ะ เนี่ยค่ะ ทั้งตอนเช้า ตอนเช้าเขาก็เข้ามากัดกินนะคะ ตอนเย็นเลิกงานเนี่ยค่ะ เข้ามาดูก็โดนกัดกินไปอีกค่ะ เนี่ยค่ะ คือกะว่าวันอาทิตย์ที่จะถึงเนี้ยค่ะ วันหยุดนะคะ ก็ว่าจะเข้ามาเก็บแล้วก็เอาไปบ่มอะค่ะ ปรากฏว่าไม่ทันกระรอกอะค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ หลักฐาน ผลเขาก็เริ่มแก่แล้วอะค่ะ คือวันอาทิตย์เนี้ยก็น่าจะเก็บ กะว่าจะเก็บไปบ่มได้แล้วอะค่ะ เขาเพิ่งให้ผลผลิตปีแรกอะค่ะ ต้นเนี้ยค่ะ น้อยหน่าครั่งสีม่วงอะค่ะ เขาเป็นแค่ 10 ผลเองนะคะ คือทั้งต้นเป็นแค่ 10 ผล เขาให้ผลผลิตปีแรก เพิ่งกินผลเขาอะค่ะ เพิ่งได้ชิมรสชาติไปแค่ 2 ผลนะคะ ส่วนที่เหลือก็กะว่าวันอาทิตย์เนี้ยค่ะ จะเก็บไปบ่ม เพราะว่าเขาเริ่มแก่แล้ว พอเข้าไปดูอะค่ะ ตอนเช้าก็โดนกระรอกกัดกิน ตอนเย็นเลิกงานก็โดนกระรอกกัดกินเนี่ยค่ะ ทั้งหมดนี้เลยค่ะ ทั้งหมดนี้ก็คือที่โดนกระรอกแทะกัดกินไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ที่ต้นตอนนี้ก็คือเหลือแค่ 2 ผลนะคะ ก็ต้องมารอลุ้นว่าจะได้กินเขาหรือเปล่านะ จะได้ชิมรสชาติเขาอีกหรือเปล่านะคะ หรือว่ากระรอกอะจะมากินก่อนอีก คือก็น่าเสียดายนะคะ